ถ้าเกิดไม่โอเคแล้วเดี๋ยวผมจะบอกนะครับ หน้าตาผมจะดูระแวงระแวงนิดนึงขึ้นครั้งแรก และนั่งคนเดียวด้วยเสียวตรงนี้แหละไม่ไปแล้วได้ไหมครับผม
ไม่แล้วไอ้ต้องทำยังไงต่อ
ยูทูบเบอร์สายเร่งรีบชะโงกทัวร์
สวยสวยสวย หมูเต็มคำมาก
เนื้อน่องลายนี่แบบละลายในปากแทบไม่ต้องเคี้ยวเลย
หรอ
มันดีมากอ่ะ
หอมมากละมุนมาก นัวมาก
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง icebank Diary ครับ และ EP นี้เป็น EP ที่ 2 นะฮะ ตอนนี้ยังอยู่กันที่เชียงใหม่
ค่ะ
ข้างหลังพร้อมไหมจ๊ะ
พร้อมค่ะ
พร้อมจ้า
ชุดพร้อมไหมคะ
พร้อมจ้า
พร้อมค่ะ
ชุดแม่พร้อมไหมคะ
พร้อมจ้า
พร้อมค่ะ
ชุดจอพร้อมไหมคะ
พร้อมจ้า
เดี๋ยวเราไปกันครับ
ค่ะ
ถึงคาเฟ่แรกที่นี่เขาบอกว่าเพิ่งเปิดได้ไม่นาน
ค่ะ
มีมุมถ่ายรูปเยอะ เหมือนบ้านดินน่ารักน่ารักอ่ะ
คือน่ารักมาก แต่ว่าถ้าเกิดมาเนี่ย ก็ให้เตรียมชุดน่ารักมาด้วยนะ เหมาะกับการถ่ายรูปในนี้
โอ้ยวัยรุ่นคาเฟ่
อันนี้พระรามเก้า
ไม่ใช่คนละคาเฟ่ดูดิ
คาเฟ่สวยจังเลยพี่แบงค์
ชอบป่ะ
ดีว่ะ
พี่ลาพร้อมไหมคะ
ตันหล่อมากเลยครับ
เดี๋ยวไปทำสวนกับลุงเขาแล้ว
เฮ้ย
พี่ตามได้รูปยัง
ได้แล้วครับ
นี่ตอนนี้ก็ยังมี production หนึ่งนะครับ
สตูดิโอ2
ที่นี่ก็ขับมาจากตัวเมืองเชียงใหม่แค่ประมาณสัก 12 นาที 13 นาทีนะ บรรยากาศดีแล้วก็เป็นทุ่ง แล้วก็มีเด็กวิ่งไปวิ่งมา ก็มีคาเฟ่ตรงนี้เป็นบ้านน่ารักน่ารัก ไปดูว่าเขามีของกินอะไรบ้างไปเข้าไปตามมาตามมาตามมาเร็ว
มาแล้วค่ะนะคะ เดี๋ยวรอบนี้เราจะไปห้วยตึงข้าวกันอีกรอบพ่อแบงค์ เราจะพาครอบครัวเราไปบ้างคราวที่แล้วไปชอบไอ้ตรงที่เราไปเล่นตรงคิงคองอะค่ะ มันก็จะมีที่ให้ถ่ายรูปมีบ้านหลังเล็กหลังน้อย เดี๋ยวเราไปดูกันว่ากิจกรรมเนี้ยเด็กๆชอบไหมพี่นะคุณกลัวหรือเปล่า แล้วก็นินลาพานะคุณทัวร์ด้วยนะโอเคไหมคะ
นี่เราเคยมาตอนตัวเท่านักคุณอะ
เป็นบีมา
สี่ครับ
ผู้ใหญ่ 8
อ๋อข้างหลังด้วย
เด็ก เด็กเด็กเนี้ยค่ะ เด็กนี้
สองคันเหรอคะ
ใช่ครับ
ค่ะข้างหลังด้วย
เด็กจะนับตั้งแต่7 ขวบขึ้นไป
อ๋องั้นไม่ถึงนี่ห้า
อ๋อถ้างั้นก็
เด็กกี่ขวบคะเนี่ย
6
ไม่เสียเนาะใช่ไหมคะ
จริงค่ะถ้าเกิด7 ขวบเสียนะคะ
ถ้าเกิดอายุประมาณสัก99อ่ะ
ก็เสีย
เสียเยอะเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ดูสิคะแล้ว7 ขวบเนี่ยไม่เสีย
วันหลังไม่มาเลยได้ไหมเวลาอายุเยอะ
กลัวเสียเยอะเหรอ
มันก็อายุ14มาดีกว่าอายุ14
อมอะไรอยู่นี่
เอาขนมค่ะ
ไอตัวห้วยตึงเท่านะครับเดี๋ยวเราไปที่แรกเราไปรีบไปถ่ายรูปกับ คิงคองยักษ์ก่อนเพราะว่าฝนกันมาอีกแล้วนะฮะนี่ไปดูทางซ้ายของคุณผู้ชมคุณก็จะเห็นกับแพที่เหมือนเขื่อนศรีนครินทร์
<laughs>
แต่หน้ากล้องทำเป็นแสนดี
เราจะพาไปดูคิงคองข้างในกันนะคะ
สวัสดีเธอชื่ออะไร
ฉันชื่อนินลา
เธอชื่ออะไรนะ ลินลาเหรออายุเท่าไหร่อ่ะ
6 ขวบ
เธอดื้อไหม
ไม่รู้
แล้วเธอคิดว่าเธอน่ารักไหม
อยากรู้หน้าตาไหมล่ะ
อยากดูหน้าตาจริงๆของเธอเป็นยังไงโอเค
ไปครับวันนี้เราพาหนุ่มจากรัฐเท็กซัสมาด้วยนะครับผม
Hi you guys we're here in Thailand bro See you next you know.
Can you speak Thai?
A little bit.
Yeah, really?
Yeah.
Can
ไม่ได้เลย
เฮ้ย
แต่จริงก็อยู่อเมริกา
สหรัฐอเมริกาเหรอ
ใช่อยู่รัฐยูทาห์
อยู่ท่าน้ำนนท์เหรอ
จริงแล้วอ่ะตอนเด็กอ่ะพ่อเนี่ยเคยที่จะส่งเราอ่ะไปเรียนไกลถึงอเมริกาเลยนะแต่เครื่องบินตก อยู่ได้แค่ลำลูกกา
เฮ้ย
ยกสูงก่อน เลยลูก นะคุณเร็วๆ
ที่นี่นะชิลมากเลยทุกคนเพราะว่าพระอาทิตย์ตกตรงสันเขานั้นพอดีแล้วก็เป็นวิวแบบโหสวยมาก
เก็บไปด้วยไปขอ
อ่ะโค้งหนีไปไหนอ่ะเป็นฝั่งนี้
เก็บมาไป
เรียกน้องไปเรียกน้องไป
สวยสวยสวย สวย แต่ท่าคนไหนแต่ เดี๋ยวท่าคุณหน่อยแต่
เหมือนลูกเลยอ่ะ
1 2 3
เหมือนโดนแบบว่าโซฟาเวลาเรานั่งอ่ะมาชนอ่ะขนมันนุ่มมาก
คือตรงนี้นะก็เหมาะกับคนโตก็น่าจะชอบมาแบบไอ้เนี่ยมาแบบจนเจียนที่แบบพระอาทิตย์ใกล้ตกอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วเราก็ถ่ายเราก็ยืนอยู่ตรงกลางระหว่างพระอาทิตย์ตกแล้วก็เป็นแบบไลฟ์สไตล์ของเราอย่างเงี้ยเนาะ
มื้อเย็นแล้วเดี๋ยวเราแวะเติมพลังหน่อยด้วยการมาแบบคนท้องถิ่นเดินตลาดกาดธานินนะ
ตลาดสิริวัฒนาจ้ะ
ชื่อเรียกคนที่นี่เขาเรียกว่ากาดธานิน
อ๋อแต่ว่าเมื่อกี้ไอ้อ่านทั้งหมดว่าตลาดสิริวัฒนาก็เผื่อใคร search หายังไงเจอก็ตามนั้นนะเดี๋ยวเราไปดูว่ามีอะไรกินบ้างมีอะไรน่าทานบ้าง
ที่เราตั้งใจมาซื้ออะไรเนี่ย
เยอะแยะเลยของพื้นเมืองอะไรอย่างเงี้ย
ของพื้นเมืองนี่คือมันหน้าตาเป็นยังไง
กระเบื้อง
เฮ้ยนั่นมันพื้น
อ๋อ
คือตลาดเนี้ยแม่เอ๋เขาเคยมาไปแล้วครั้งหนึ่งเขาชอบนะฮะ
นั่นนี่ลาเกนี้
อันนี้ก็อร่อยครับอันนี้หั่นได้ฮ้อนๆครับ
อันนี้เท่าไหร่จ๊ะ
30ค่ะ
อยากกินอะไรอ่ะ
อยากกินจิ้นส้มหมกไข่
และนี่คืออาหารเย็นของเรานะคะ
พร้อมยังไหนพร้อม
พร้อมจ้า
โอ้นะครับ
นี่เป็นหมูแดดเดียวอันนี้ซี่โครงแหนมเนื้อ
เราอยู่ที่ไหนนะ
อันนี้เดย์เฮาส์
ชอบไหม
ดีชอบหมดทุกอย่างเลย
ครอบครัวใหญ่ได้สบายสบายมากเลยที่พักก็สบายที่นอนก็สบายแอร์เย็นสบายมาก
แบบถ้าเป็นโรงแรมก็คือมันก็ห้องใครห้องมัน
ใช่ใช่
อันนี้ก็มีที่ให้เด็กเล่น
ทานไม่ได้ครับ ปลาร้า
บองครับผมปลาร้านี่ไม่เต็มนะเนี่ย
ปลา
ปลาร้าบอง
เฮ้ย
น้ำพริกอะไรนะ
น้ำพริกไม่แก่
ทำไมอ่ะ
น้ำพริกหนุ่ม
น้ำพริกอันนี้ไง
กูละ
ทำไม
พวกนี้แบบไม่ทำของหาลูกตาน้ำพริกเนี้ย
ทำไมอ่ะ
พริกตาแดง
อย่าลืมแลบลิ้นใส่นะ
มีไหมเอ๊ะมึงมีไหม
ไม่มีเลยไม่มีให้กูเล่นเลยมีตังค์แม่มาระวังอย่างงี้
ขอยังขอยายัง
เด็กขโมยตังค์เหมือนพ่อไม่มีผิดใช้ลูกไปขโมยตังค์แม่อีกโอ้โหใช้ลูกไปขโมยตังค์แม่ ข้าวกันครับ นะครับตอนนี้เราถึง Elephant Cafe นะครับเป็นคาเฟ่ที่มีช้างให้เราแบบจิบกาแฟแล้วก็มาให้อาหารช้างกัน
ถ้าเราขี่หลังช้างนี่คือ
ขี่ไปบนหลังเลย
ใช่ค่ะ
มันไม่หล่นเหรอครับ
ไม่หล่นค่ะ
หน้าเขาระแวงแล้ว นินลาแม่ไอซ์เป็นคนที่กลัวเหมือนกันนะฮะเอ๊กลัวป่ะ
เอ๊ไม่กล้าขึ้นเฉยรูปหัวรูปตัวได้ไม่กลัว
ถ้าขึ้นไปสองคนนี่ต้องใช้ช้างตัวใหญ่ขนาดไหน
นั่นน่ะสิ
สงสารช้างอะช้างขี่ช้าง
ใส่ชุดเนี่ยเหมาะกับให้อาหารช้างมากเอานะคุณให้ไปเลยทั้งตัว เฮ้ยมาแล้วเอ๊ะ เฮ้ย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 มือเปิดเฮ้ยไอ้หนูน่ารักอ่ะ
เฮ้ยตื่นเต้น
นี่
โอ้ยเสียงอะไรอ่ะกลัวไปหมด
ที่นี่ก็สำหรับผมนะผมว่าดูสะอาด
เป็นสัตว์เป็นส่วนก็คือโซนช้างก็คือโซนช้างอาหารคาเฟ่ก็คือแยกกันไปเลยไม่ได้รวมกันไม่มีกลิ่นมูลสัตว์เลยนะ
อุ้ยตัวเล็กอ่ะตัวเล็กกว่าเอ๊อีกอ่ะเอ๊ขี่ช้างป่ะ
โอ้ไปดูตัวใหญ่
เอ๊ขี่ตัว
ไปไหม
ช้างขี่เอ๊ใช่ไหม
เอาช้างขี่เอ๊แทน
ไปตัวใหญ่ไหม
เก่งนะเราเฮ้ยไม่ใช่ช้างตัวนี้โอ้
พี่น้องที่พักข้าง
งามงาม
ไม่ใช่ทำไมป้อนอ้อยแล้วไม่
เดี๋ยวโดนกล้วยตัวจริงหรอก
โดนกล้วยหักมุก
ตอนนี้ชุดพร้อมแล้วนะครับผมนี่ยอมขี่แล้ว เฮ้ยตื่นเต้นอ่ะการขี่ช้างครั้งแรกที่เชียงใหม่ระวังระวังหางฟาด
เดินเดินไปให้พลาดนะจมูกหักโป๊ะทำจมูกใหม่อีก
ไปเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศตอนขี่ไปกันครับ
เออรู้หมดนะว่าพอแล้วเอาออก
สองคนได้ไหมลูกคู่ได้ไหมได้ครับได้เอ้ยเธอเข้ามาสองคนดีกว่า
แล้วไอ้จะทำยังไงมันมันน้องกอดได้คนเดียว
ยืนกอดคู่ไปเลย
โอเค โอ้โอเคจะไม่กล้าเหยียบน้องสงสารว่ะ
ไม่
เสร็จแล้ว
ก่อนนะเราพี่ก่อนนะพาพี่ไปเที่ยว
อย่า ไม่ไปแล้วได้ไหมครับผม
ไม่แล้วไอ้ต้องทำยังไงต่อ
ขึ้นนี้เหรอ
เราไปตัวโน้น
ไป
แล้ว
จับหัวด้านหน้าเลยค่ะก็โน้มไปนิดหน่อยค่ะ
ทำไมผมดูนั่งไม่สบายเลยช้างกูอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ช้างกูอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่เสียว หน้าตาผมจะดูระแวงระแวงนิดนึงนะฮะขึ้นครั้งแรกแล้วนั่งคนเดียวด้วย
คุณแม่โทเคกับลาลูน่า
กินนมอร่อยเชียว
ควบคอ
ควบเลยค่ะนี่เหรอ
เอาขาควบลง
เทแล้วก็ขยับไปข้างหน้าอีกหน่อยค่ะ
ชิลมาก ไงบ้างจ๊ะ
โอเคนะตอนนี้โอเคมาก
นี้ เรากำลังเดินขึ้น ตามทางนะฮะ ซึ่งปกติเราจะต้องเดินขึ้นไปเองแต่ว่าวันนี้เรามีพี่ช้างพาไปนะครับน้องตัวนี้ชื่ออะไรครับพี่ แม่ขวัญ แม่ขวัญกำลังจะพาพ่อแบงค์ขึ้นไปนะฮะแต่ระหว่างทางเราจะมีพี่ควานพี่ตากล้องพี่ไกด์นะฮะพาเราขึ้นไปคือหมอคนที่แบบมาเชียงใหม่แล้วอยากได้ feel แบบนั่งช้างอ่ะไม่ใช่นั่งช้างแบบนักท่องเที่ยวอ่ะอันนี้ดูแบบเป็นนั่งช้างแบบ local อ่ะคือนั่งบนหลังคอช้างเลยเนี่ยไม่ได้นั่งบนเสลี่ยงอ่ะเนี่ยแล้วผมนั่งอยู่คนเดียวอ่ะไปเดี๋ยวเราไปดูวิวว่าขึ้นแบงค์บนวิวสวยไหมไปรอลุ้นกันครับมาดูวิวนะฮะข้างบนวิวสวยพี่เขาจะพาน้องช้างขึ้นไปนะฮะ จะมีทางเดินที่เขาเดินประจำอยู่แล้วนะพี่อย่าทิ้งผมสิพี่อยู่บนหลังช้างคนเดียวกลางป่า เจ้าตัวนี้มันห่วงลูกมันนะฮะ โอ้โหวิว อลังการเชียงใหม่
I wish I knew the road to you. I don't care how far, I won't stop trying. I wanna be right where you are.
ฮะ
ไอ้ลงตรงนี้ได้ไหมแล้วก็เดินลงไปดีกว่า
ได้หมดไอ้นะฮะลงกลางทางนะฮะ
ไม่เพราะว่าเราไอ้เก่งหน้าขาวไปเยอะมาก
ไอตัวนั้นเขาเดินลงน่ารักเลย เอ้ย ไปช้าๆนะพี่ ของพี่ป๊อปเขาก็เดินลงไปแล้ว ทำไมอะเป็นไรอะไอหนูขาเปี้ย เฮ้ย ที่นี่เขามีทั้งกิจกรรมอาบน้ำช้างให้อาหารช้างแล้วก็ขี่ช้างแบบนี้นะ จริงๆ เส้นทางมันมีไปไกลกว่านี้ แต่ด้วยความที่เวลาของเราค่อนข้างจำกัดนิดนึงครับ ก็เดี๋ยวนี้เราจะลงไปกันเลย เที่ยวแบบยูทูบเบอร์สายเร่งรีบชะโงกทัวร์ไอ้หนูอย่าเบียดสิลูกแวะเก่งเข้าพงไปแล้วนะฮะ
ฉันน่ะคือควานช้างขนาดช้างตัวหนึ่งฉันยังเอาลงมาจากเขาได้นับภาษาอะไรกับผู้ชายคนเดียวฉันถึงจะเอาไม่อยู่ฉันบอกเลยคนอย่างฉันเนี่ยไม่ใช่ขี้คุยอะดูไว้ดูไว้
นี่คนนี้ไม่ใช่ขี้คุยนะ ไม่ใช่ขี้คุย ขี้เหม็นล้วนๆ ขึ้นไปได้ครึ่งทางขอลงแล้วไม่ไหว
อุ้ยใบ20ติดฟัน
ว้ายจริงป่ะเนี่ย
ถ้าใครดูเห็นใบ20พ่อแบงก์ก็อย่าบูลลี่นะคะแม่ไอบูลลี่ให้เรียบร้อยแล้วโอเคเดี๋ยวขอตัวไปเกาง่ามขาก่อน
เฮ้ยไม่ใช่ ขอตัวไปเอาแบงค์20ออกก่อน
เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปสวยๆมุมสวยๆให้ทุกคนได้ตามรอยกันได้เห็นกันเข้ามาที่นี่เขาถ่ายรูปกันแบบไหนยังไงบ้างนี่นะคะ เป็นมุมที่ถ่ายรูปสวยจนทำให้เราต้องตามรอยมาเลย
เยอะเหมือนกันเนี่ย
กินจุนะกินไม่มีอิ่มเลย
จุกกินจิ๊บ
เออไป
หมายถึงเรากินจุกกินจิ๊บนะ
We had the shortest time. You had to go, but I'm just so happy I had you. The morning's near and still I can't tell you.
นี่เรามาทานข้าวซอยกันตามรอยข้าวซอย ข้าวโซอิ
ทางร้านเราจะมีตัว signature ก็คือเกี๊ยวนึ่งโซอิซอสนะคะ ส่วนข้าวซอยของเราจะมีอยู่ 2 แบบแบบเส้นสดกับแบบผัดแห้งค่ะ เส้นสดก็คือจะใส่น้ำลงไปในถ้วยเลยนะคะ แบบผัดแห้งก็คือเราจะนำเส้นสดของเราเนี่ยไปผัดกับซอสข้าวซอยแล้วก็ผัดกับไข่ค่ะ แล้วก็จะมีน้ำข้าวซอยให้ด้วยค่ะ ถ้าทานเนื้อนะคะ ขอแนะนำเป็นตัวเนื้อใบพายกับเนื้อน่องลายค่ะ เนื้อใบพายเนี่ยเดี๋ยวเชฟก็จะ grill ที่หน้าเตาตรงนี้ให้เลยค่ะ ถ้าชอบความนิ่มๆ แล้วก็มีเอ็นหน่อยๆเนี่ยขอแนะนำเป็นเนื้อน่องลายนะคะ
ได้กินอะไร
เดี๋ยวลองกินเป็นผัดแห้งเหรอ
เออผัดแห้งน่ากินอ่ะ
แบบไอ้ข้าวซอยแห้งใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
Think I love you, think I love you early. You're such a doll, I bet you never hurt me. We be a jet, never end. I don't wanna be a friend. Think I love you, think I love you early.
หม่อมว่าไงบ้าง
ผ่านไหม
นุ่ม
หมูเต็มคำมาก
นิ่มมาก
มันนิ่มทั้งเกี๊ยวนิ่มทั้งหมูเลยอ่ะดีดี
มาน้ำจิ้มเต้าหู้ทอดอร่อย
วันนี้เขาแหกกฎตัวเองหลายอย่างมาก กินทั้งเนื้อแล้วก็กินทั้งข้าวซอยด้วย
ไอ้กินข้าวซอยไม่เป็น ไม่เคยกินสักครั้งเพราะกินครั้งหนึ่งแล้วรู้สึกว่าไม่ชอบก็เลยไม่กิน แต่ว่าวันนี้จะกินอีกครั้งและก็กินเนื้อด้วย
อร่อยมาก หอมมากโอ้ยไอ้แค่นี้แล้วพวกนี้
ความมันต้องใส่นี่
นี่ลีลาถึงกับขั้นถามว่าอีหยังครับเนี่ย
ครับเนี่ยเหรอ
หนูกินไม่เป็น
ลองดู
ชิมดูมันเป็นบะหมี่นะ
จะได้ไปญี่ปุ่นกันจะได้ไปญี่ปุ่นกัน
แนะนำให้มาเชียงใหม่ มาลองดูพนักงานแนะนำดีด้วย บริการดี
เนื้อน่องลายนี่แบบละลายในปากไม่ต้องเคี้ยวเลย
ดีมากอ่ะไม่เกรงใจที่สั่ง3จานแล้วเนี่ย
เครื่องเคียงเขาถึงดีนะ
มันเข้มข้นอ่ะน้ำอ่ะ เนื้อของอาจจะเป็นเนื้อแบบกรึบๆนะมีเอ็นมีมันด้วยตายแล้วฉันแหกกฎทุกสิ่งทุกอย่างเลยถ้าจะได้ไปญี่ปุ่นจะพาฉันไปกินเนื้อดีด้วยนะ อุ้ยยังไม่ทันจะเคี้ยวเนื้อเลย ละลายไปแล้ว
ผมเป็น เนื้อใบพาย มันหอมด้วย
ไงพี่
มีหอยเชลล์ burn ไฟด้วยนะฮะ เราคลุกให้หน่อย ตรงนี้สั่งหอยเชลล์ดีกว่านี่เนื้อใบพายครับ
ใบพายก็ดีแต่ถ้าใครแบบ feel แบบอยากได้ติดมันนิดนึงต้องสั่งเนื้อแบบเนื้ออะไรวะเนื้อน่องลายหน่อย
น่องลาย
สั่งน่องลายกัน เดี๋ยว
ไปสั่งข้าวซอยเนื้อใบพายเข้าไปไว้ต้องไม้พายพูดผิดเอาไว้ไปกลับไป
อะไรเขาว่าอะไรนะ
กินเข้าไปแป้งปวดฟันกรามเลย ไปสั่งข้าวซอยเนื้อไม้พายเข้าไป ได้ปะ
อซ่าไหมอซ่าข้าวอซ่า
อร่อยเข้มข้นมากน้ำข้าวซอยเขาเนี่ย หอมมากละมุนมาก นัวมาก
ตอนนี้เรามาถึงอีกหนึ่งคาเฟ่นะครับผมคาเฟ่สไตล์วินเทจ
โอ้น่ารักมาก การถ่ายรูปกันนะคะนี่นะคะนางแบบนะคะอันนี้
คาเฟ่เป็นไงบ้างอ่ะ
ก็น่ารัก
เดี๋ยวไปดูรูปที่ได้จากที่นี่กันฮะ
กติกาของบ้านเราเป็นไง
ใครออกมาช้าโดนนะฮะ เดี๋ยวจัดปังโกตัวใหญ่เท่านี้ให้นิลาก่อน พี่หล่อไหม
หล่อจ้า
หล่อไหมจ๊ะ
หล่อมากจ้า
แต่พี่ไม่ซื้อน้องนะพี่ไปก่อน
ออกไปคนสุดท้ายของ ร้านอีกแล้ว ไม่รู้ว่าจะโดนอะไร พี่พาหนูไปส่งบ้านหน่อยดิเขาไม่พาหนูบ้านครอบครัวของเรานะมาเที่ยวเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีกัน
ต้นว่าเสียงทหาร
เอาอาถานะ
แล้วลุงแบงค์ว่าเสียงอะไร
ชนเผ่า
ไปถาม
ถ้าเกิดเป็นชนเผ่าทำไง
เดี๋ยวเต้นไม่กินเผ็ด
เดินออกไปจนถึงปากซอยเลยนะ
อุ้ยเอ๊ะ
มันไม่ใหญ่มากเลยนะ
ฝากกดตรงนี้ครับตรงหน้าโลโก้ของพวกเรา3คนกดติดตามช่อง icebank Diary ด้วยใครที่กดแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาคลิปพวกเราลงมันจะได้แจ้งเตือนไปที่มือถือของทุกคนส่วนใครที่ดูทาง Facebook นะครับฝากกดไลค์เพจให้ด้วยนะ ขอบคุณครับ ดูคลิปต่อไปกันได้เลย